อว.สืบสานมรดกทางวัฒนธรรม ต่อยอดนวัตกรรมเพลงพื้นบ้าน เพลงไทยทางเปลี่ยน สู่วงซิมโฟนีออเคสตรา ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรืออว.เป็นประธานในพิธีเปิดการแสดง เพลงไทยทางเปลี่ยน ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานคร โดยมีดร.บุญเกียรติ การะเวกพันธุ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงอว.นายสัมพันธ์ เย็นสำราญ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว.ดร.ดนุช ตันเทิดทิศ เลขานุการรัฐมนตรีอว.ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์สุทธิพร จิตมิตรภาพ ประธานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ดร.วิภารัตน์ ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยแห่งชาติ หรือวช.พร้อมคณะผู้บริหารอว.และประชาชนเข้าร่วมงาน ซึ่งเป็นการแสดงศิลปะดนตรีจากโครงการพื้นที่ทางนวัตกรรมดนตรีเพื่อพัฒนาสร้างสรรค์จินตนาการเสียงใหม่ ดำเนินการโดยศาสตราจารย์ดร.สุกรีเจริญสุข มูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุข ซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจากวช.เป็นปีที่ 3 เพื่อขยายผลต่อยอดนวัตกรรม สร้างจินตนาการเพลงพื้นบ้าน เพลงไทยทางเปลี่ยนพื้นที่ทางนวัตกรรมดนตรี เพื่อพัฒนาสร้างสรรค์จินตนาการเสียงใหม่ ผ่านวงซิมโฟนีออเคสตราและวงดนตรีไทย วงปี่พาทย์ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนกกล่าวว่ากระทรวงอว.ได้สนับสนุนทุนวิจัยให้กับอาจารย์สุกรีผ่านวช.เพื่อไปทำการศึกษาวิจัยเพลงพื้นบ้านทำให้ทราบว่าแต่ละจังหวัดของประเทศไทยมีเพลงพื้นบ้านทุกจังหวัด บางจังหวัดมีเป็นพันๆเพลง แต่ตอนนี้เพลงพื้นบ้านกำลังจะสูญหายที่มีอยู่และถูกนำมาร้องเป็นเพลงท่วงทำนองใหม่มีไม่มากนัก จึงอยากสนับสนุนอาจารย์สุกรีทำวิจัยเพลงพื้นบ้าน เรียบเรียงทำนองผสมผสานกัน ผ่านวงซิมโฟนีออเคสตรา รัฐมนตรีอว.กล่าวต่อว่าอว.มีหน้าที่บริหารระบบวิจัย และยังมีหน้าที่ต้องพัฒนาเศรษฐกิจอยู่2เรื่อง เรื่องแรกคือเศรษฐกิจที่ใช้กับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เรื่องที่2ต้องสนับสนุนเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ รวมถึงเศรษฐกิจเชิงท่องเที่ยว เศรษฐกิจที่อิงอยู่บนศิลปะสุนทรียะ อว.ตระหนักถึงความเป็นไทยในโลกทุกวันนี้ เปลี่ยนไปจากความเป็นไทยเมื่อหลายสิบปีก่อน ซึ่งตัวผมเองตอนเด็กๆ ผมรู้ว่าความเป็นไทยจะหายไป รู้สึกเสียใจและเสียดาย จึงตัดพ้อว่าทำไมคนปัจจุบัน ไม่สนใจเพลงที่บรรพบุรุษสร้างขึ้นมา เคยขับร้องเคยเล่นดนตรีสืบทอดกันมา เวลาทำก็ให้รู้สึกค่อนข้างท้อแท้ กลัวว่ามันจะหายไปพร้อมกับความเป็นตะวันตกที่เข้ามาแทน แต่ปัจจุบันความเป็นไทยไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว ทุกวันนี้ความเป็นไทยกลายเป็นอะไรที่น่าพิศวงเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลก และขณะนี้ประเทศไทยเป็นเมืองที่ทั่วโลกอยากจะเดินทางมาเที่ยวมากที่สุดแห่งหนึ่ง เพราะเนื่องจากอุปนิสัยใจคอของคนไทย ได้รับการยกย่องชมเชยจากทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นวงการวิชาการก็บอกว่าอยากจะมาทำวิจัยที่ประเทศไทย เพราะประเทศไทยน่าอยู่อาหารไทยก็เป็นที่ชื่นชอบ สปาสมุนไพรและนวดไทยก็เป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติชอบ ผมจึงคิดว่าดนตรีไทยก็มีศักยภาพที่เป็นดนตรีระดับโลกได้เช่นเดียวกัน ผมมีความเชื่อว่าความเป็นไทยมีความลึกซึ้งมีเอกภาพเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับประเทศอื่น ผมคิดแบบนี้ จึงสนับสนุนอาจารย์สุกรีเพราะท่านไม่ได้ทำวิจัยเพื่อวิจัยแต่ทำเพราะใจรักและมีความลุ่มหลงดนตรีมีความศรัทธาต่อดนตรีมากที่สุดทั้งนี้การแสดงเพลงไทยทางเปลี่ยนเป็นการเล่นดนตรีเปลี่ยนทางไปจากทางเดิมในขณะที่เพลงและเครื่องดนตรีอื่นในวงก็ยังคงเป็นการบรรเลงต่อไปในแนวทางเดิมนักดนตรีที่เดี่ยวเครื่องดนตรีที่เล่นทางเปลี่ยนอาจจะเล่นคนเดียวหรือจะเล่นทางเปลี่ยนกันทั้งวงก็เป็นได้การสร้างเสียงใหม่ในครั้งนี้ได้เรียบเรียงบทเพลงโดยพันเอกดร.ประทีปสุวรรณโรจน์ดร.ธีรนัยจิระศิริกุลดร.ปิยวัฒน์หลุยลาภประเสริฐโดยนำเพลงพื้นบ้านภาคกลางของไทยซึ่งสืบทอดและสั่งสมกันมาหลายร้อยปีมาแสดงออกรูปแบบวงปี่พาทย์ร่วมกับทางวงไทยซิมโฟนีออเคสตราเพื่อจะเปลี่ยนวิธีนำเสนอเพลงไปในโอกาสต่อไปซึ่งเชื่อว่าจะเป็นทางเปลี่ยนของดนตรีเพื่อดนตรีในโลกอนาคตเพลงไทยทางเปลี่ยนที่นำมาจัดแสดงประกอบด้วยเพลงสาธุการเพลงกาวในหางจระเข้เพลงพระอาทิตย์ชิงดวงเพลงลองเงงสูตรเพลงสังกะทูเพลงบินหลายบองก่อลิบงเพลงชวาเดกองเพลงพัดชาเพลงหัวใจกลับสู่ร่างกลาวในเพลงอายายจะกราบเพลงแอกแคลงเพลงแฮปปี้ยานอกจากนี้ยังมีการขับร้องเพลงชมหมู่ไม้เพลงมะนาวไม่มีน้ำและเพลงสุขกันเธอเราจากปล่อยแก่วช.ซึ่งระหว่างการบรรเลงเพลงดร.สุชาติวงศ์ทองได้สร้างสรรค์ภาพจิตรกรรมประกอบบทเพลงการแสดงดนตรีด้วย
ได้สัมผัสกลิ่นอาย บทเพลง กันตรึง ថ្ងៃនេះថ្ងៃជាមកដល់ទៅហើយណា យើងបានជួបជួនអ្នកប្រុសសូដា ទៅមកនេះណាអូនអង្គលីជាងទី ទៅមកនេះណាសួរសាច់ក៏សាច់សួរទាំងម៉ែឪបងអូនប្រុសស្រី សួរទាំងម៉ែឪបងអូនប្រុសស្រី មានហេតុអ្វីទៅសួរយ៉ាងចេណា មានហេតុអ្វីទៅសួរយ៉ាងចេណា សង្សារសងសិតសង្សារសងសិត
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงานสนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตปิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน